เฮ้ย ได้ เอางั้นข้างนี้ไม่ต้องทารองพื้นแม่งแล้วเฮ้ยคือจะบอกว่างานผิววันเนี้ยชอบมาก สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวทดสอบแป้ง RAN Anti Pollution Powder หรือว่าแป้ง RAN mini นั่นเองค่ะ แป้งตัวนี้นะคะ ก็คุณสมบัติอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย คือแบบดูแล้วน่าใช้ น่าเอามาลองรีวิวนะคะ คลิปนี้แพรก็เลยจะมาจัดให้ทุกคนดูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูกันเลยนะคะ แป้งตัวนี้นะคะเขาก็เป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ ซึ่งทางแบรนด์ก็บอกว่าแป้งของเขาเนี่ยจะสามารถปกปิดได้แบบดีเยี่ยม แต่ว่าเนื้อเนี่ยจะบางเบาไม่หนา แล้วก็แป้งตัวนี้เขาบอกว่าจะติดทนยาวนานทั้งวัน สีแป้งไม่ drop ไม่หมอง แล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันนะคะ ที่สำคัญก็คือเขาจะช่วยคุมมันได้ แล้วก็จะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆได้ ฝุ่นแสงแดด แสงสีฟ้า แล้วก็มีใส่ เอส พี เอฟ มาให้ด้วยนะคะ เป็น เอส พี เอฟ ยี่สิบ บวกบวกอีกหนึ่งกลุ่ม แต่ว่าก็อย่างที่แพรบอกไปหลายๆคลิปนะคะ ก็แนะนำให้ใช้คู่กับกันแดดไปด้วยนะคะ เขามีออกมาทั้งหมด สี่ เฉดสีค่ะ ศูนย์หนึ่ง Light Beige สำหรับสีผิวขาวอมชมพูค่ะ ศูนย์สอง สี Bisque ผิวขาวเหลือง ศูนย์สาม Amber ผิวปานกลางโทนเหลืองค่ะ แล้วก็ ศูนย์สามทับหนึ่ง นะคะ สี Cashmere ค่ะ เป็นสำหรับผิวสองสีหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะลองสวอชที่หน้าให้ดู ตอนนี้ก็คือแพรไปทารองพื้นมาครึ่งหน้านะคะ เป็นครึ่งหน้านี้ แล้วก็ครึ่งหน้าเนี้ยไม่ได้ทารองพื้น ที่แพรทามาแค่ครึ่งหน้าก่อนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวแพรจะเอามาลองทาเปรียบเทียบสวอชให้ดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ทารองพื้นแต่ว่าเห็นรอยสิวอะไรเงี้ย คือมันจะปิดได้ประมาณไหนกับข้างที่ทารองพื้น แต่ว่ายังไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองมาแปะๆให้ดูก่อนว่าเออมันสามารถแบบปิดรอยสิวได้เบอร์ไหน แต่ว่าทางเราก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรนะตอนเนี้ย เพราะว่าคิดว่ารอยสิวแพรมันก็เยอะแบบเหมือนไม่ใช่รอยสิว <laughs> แบบปกติทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบอร์แรกเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะคือเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ศูนย์หนึ่ง นี่ อันนี้คือเบอร์ศูนย์สอง นี่คือเบอร์ศูนย์สาม นี่นะคะ หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม และนี่ศูนย์สี่นะคะ ตรงข้ามนี่คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม และศูนย์สี่ค่ะ แพรคิดว่า ศูนย์หนึ่งอ่ะ น่าจะขาวเกินไปสำหรับแพร แต่คิดว่าเบอร์ที่มันดูกลืนกับสีผิวแพรไปเลย ก็คือ ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้แพรจะลองใช้ ศูนย์สาม กันละกัน เดี๋ยวแพรลองเอามาแบบกลบตรงรอยสิวที่ไม่มีแม้แต่คอนซีลเลอร์หรือว่าไม่มีแม้แต่รองพื้นให้ดูนะคะว่าเออถ้าเกิดสมมติว่ารอยสิวประมาณนี้มันกลบได้แค่ไหน โอ๊ยแต่เอาจริงอะทุกคนดู นี่ค่ะ เฮ้ยได้อยู่นะทุกคน คือสมมติว่าถ้าแบบไม่ได้ทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่งวันเบาๆอ่ะ นางปิดได้อยู่เด้อ นี่หายไปเลย รอยสิวหายไปแล้ว เฮ้ยได้นะคะ นี่อย่างกับแบบทารองพื้นเนี่ย ดูดิดูดิอะอะดูดูดูเดี๋ยวลองอีเม็ดนี้ดิ เฮ้ย ได้ เอางั้นข้างนี้ไม่ต้องทารองพื้นแม่งแล้ว เออว่ะ เอ้ยมันปิดได้อยู่นะ ตอนแรกแบบไม่ได้คิดนะคะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะปิดได้ดูดิสีมันเหมือนแบบข้างที่ทารองพื้นแล้วเลยอะเออเลิศงั้นข้างนี้ไม่ทารองพื้นไปเลยดีไหมเนอะไหนๆก็ไหนๆละแพรขอลองใต้ตาข้างนี้ก่อน เอ้ย เอาทุกคนดูนางก็เอามาแบบใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้อยู่เด้อ นี่คือหน้าแพรแบบข้างนี้ทาแค่รองพื้นนะคะ ไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์อะไรแล้วลองแบบเอามาปิดใต้ตา อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะทาทั้งหน้าไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish ผิวตอนทาเสร็จกันนะคะ นี่ค่ะมาแล้วเรียบร้อย ข้างนี้ทารองพื้น แต่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ส่วนข้างนี้ no concealer และ no รองพื้นค่ะ กันแดดปุ๊บลงแป้งเป็นงี้เลย ตอนแรกข้างเนี้ยรอยสิวเยอะอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เออ มันจะมีแบบยังมองเห็นแบบจางแต่จางมากอะทุกคน ให้อารมณ์แบบเป็นงานแป้งที่เป็นงานผิวอะเรื่องการปกปิดนี่แบบยอมรับเลยดี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรขอตัวไปรีบแต่งหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน finish look ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของแพรในวันนี้ เฮ้ยคือจะบอกว่างานผิววันเนี้ยชอบมาก ชอบมากจริงๆ เอาจริงๆ คือชอบข้างนี้ด้วย ข้างนี้แบบแพรไม่เคยเจอแป้งอะไรที่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์แล้วแบบไม่ต้องใช้รองพื้นอีกอะบ้าไปแล้ว รอยสิวก่อนหน้านี้ไม่ได้น้อยเลยนะ แล้วพอแต่งหน้าไปเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลิศได้งานผิวแบบโอ้โห เกาลงเกาหลี เหมือนเขาทำแป้งออกมาให้มันแบบมีความสะท้อนแสง แต่ว่าไม่ได้ดูมัน แล้วก็แบบไม่ได้มีความมันอะไรเลยตอนนี้คือแบบ matte เวอร์เวอร์ดูดิหน้ามันเหมือนแบบเหมือนคนผิวสุขภาพดีอะทุกคน <laughs> แต่ว่าแป้งตัวเนี้ยจุดชูของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำออกมาเป็นแป้ง RAN mini ใช่ไหมคือเขาทำตลับให้แบบพกพาง่ายอะไรเงี้ย คือแพรจะบอกว่าขนาดของเขาอ่ะไม่ได้ใหญ่นะเดี๋ยวลองเทียบกับ iPhone ให้ดูนี่ ขนาดก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้แพรจะพกไปด้วยนะคะ แพรจะพกน้องแป้งตัวนี้ไป แล้วก็จะพกความสวยของตัวเองออกไปด้วย อันเล็กจิ๋วแค่นี้เองนะพอใส่กระเป๋าไปแล้วแบบ เหลือที่อีกเยอะค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเจอกันข้างนอกนะคะ ตอนนี้นะคะแพรก็ออกมาที่ห้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหิวมากหิวมากแบบมากๆก็เลยมาหาข้าวกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแพรก็มาเดินหาซื้อของขวัญเอาไปจับฉลากกับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็เกินแปดชั่วโมงไปแล้วนะคะแปดชั่วโมงกว่าๆแล้วคือจริงๆอ่ะแพรกลับมาถึงบ้านสักประมาณสองทุ่มเพราะว่าแพรกลับมาแล้วแพรมีแบบนั่งเรียนออนไลน์ต่อถึงสี่ทุ่มคือตอนนี้อากาศแบบว่ายี่สิบสี่องศาแพรใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะแล้วก็ถึงวันนี้แพรจะอยู่ในห้างแต่แพรมีการแบบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแบบเดินไม่หยุดนอกจากกินข้าวก็คือแบบเดิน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 หาซื้อของจนวุ่นแล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บตอนที่ระหว่างที่แพรนั่งเรียนออนไลน์ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆแพรอะเปิดหน้าต่างแต่ว่าไม่ได้เปิดพัดลมแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์เลยแบบตั้งแต่กลับถึงบ้านมายันตอนเนี้ยก็อยาก test ความแบบความเยิ้มความอะไรต่างๆเฮ้ยแพรว่ามันติดทนดีเลยนะคะดูดิ อันนี้คือข้างที่มีรองพื้นนะคะข้างนี้ข้างนี้ก็ยังดูดีอยู่นะคะอาจจะมีแบบเห็นจุดนึงอะไรอย่างเงี้ยดูตรงหน้าผากนะคะ อ่ะหน้าผากเนี่ยก็ไม่มีอะไรหลุดเลยเพราะว่าตรงหน้าผากอะคือแบบรอยสิวมันไม่ได้ดูแบบรุนแรงหรือเยอะอะไรอยู่แล้วต่อไปมาดูกันที่เรื่องความสี drop ไหมถ้าถามแพรอะแพรว่ามันนิดหนึ่งนะคะคือมันไม่ได้สีแบบดูหน้าผ่องเท่าตอนแบบตอนเช้าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความมันออกมาอะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ยมันปกติอะคือมันก็จะแบบมีความ drop ลงมาหน่อยนึงไม่ถึงกับไม่ drop เลยอันนี้แบบเอากันตรงๆนะคะแบบเอาแบบจริงๆเลยแต่ว่าอันนี้ดีมากแทบไม่ค่อยหลุดเลยมีอยู่นิดนึงเป็นจุดปรับเซียนของแพรซึ่งแบบอะไรอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมาแบบมีปัญหาตรงเนี้ยเนื่องด้วยความใส่แมสนะคะเออแพรลืมหยิบแมสให้ดู นี่นี่คือแมสที่แพรใส่นะคะ มันติดแมสน้อยมากเลยทุกคนดูสิบริเวณที่จะโดนมากที่สุดคือตรงนี้นะคะตรงจมูกคือติดน้อยกว่าแบบวันที่ใช้คุชชั่นหรือว่าวันที่ใช้รองพื้นอีกเดี๋ยวเรามาลองซับหน้ากันดูนะคะว่าเออจะมีความมันติดกระดาษซับหน้ามันมาเยอะแค่ไหน อ่ะนี่ค่ะซับหน้ามันเสร็จแล้วเรียบร้อยน้องก็ใช้ไปประมาณเกือบเต็มแผ่นแต่ว่าก็ยังเหลือพื้นที่อยู่นี่คือแพรพยายามแบบแตะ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 มากที่สุดแล้วพอซับเสร็จแล้วหน้าก็แบบเออมีความเชงกระเดะเหมือนเดิม <laughs> นะสีอะไรต่างๆดูดีขึ้นนะคะอ่า ก็คือเอาจริงก็ยังอยู่เกิน แปด ชั่วโมงได้ ทุกคนดูอย่างที่เห็น หน้ามันอย่างกับแบบทารองพื้นแบบ long wear อะเป็นไงคะเลิศไหมเออแต่ถ้าถามแพรคือแพรแบบชอบนะ ช็อกเหมือนกัน คือแบบแอบเซอร์ไพรส์ว่า เออ มันดีอะจริงๆ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะคะ แป้ง RAN mini ขนาด เจ็ด กรัม ราคาเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สามารถซื้อได้ที่ Eveandboy Watsons Beautrium Multy แล้วก็ TOPS นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ Facebook Line IG Shopee Lazada หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย